ทุกคนคะรู้ไหมว่าน้ำนมควายนั้นถูกใช้ทำสกินแคร์ให้กับพวกเราได้ใช้แล้วนะคะ นี่คือสกินแคร์ที่ผลิตจากน้ำนมควายแบรนด์กาสร ควายที่ถูกเลี้ยงในสภาพแวดล้อมอย่างดี ได้ดื่มน้ำแร่ได้กินหญ้าที่ตัดโดยเครื่องสี่จังหวะน้ำมัน2ที และถูกอ่านนิทานให้ฟังก่อนนอนเป็นประจำทุกคืน จึงผลิตน้ำนมได้มากมายทำให้เราได้สกินแคร์ดีๆแบบนี้มาใช้ นี่คือบอดี้โลชั่นและก็แฮนด์ครีมที่สามารถใช้ด้วยกันได้เป็น whitening lotion นะคะ Buff Milk คุณสามารถดูเรื่องของความอ่อนโยนต่อผิวเรา และคุณแค่นวดลงไปเบาๆ คุณจะเห็นว่ามันจะเริ่มแตกตัวเป็นน้ำบำรุงผิวพรรณ โอ้หอมน้ำนมมากเลยอ่ะไม่ใช่แค่บอดี้โลชั่นหรือแฮนด์ครีมนะคะ ยังมีครีมกันแดดที่ทำจากน้ำนมควาย เป็นซันครีม หน้าของฉันก็ทาครีมกันแดดตัวนี้ด้วยนะคะ คุณจะเห็นว่ามันพร้อมรับแสงแดดมาก ว้าว ปรับตัวเข้ากับผิวของเราได้อย่างรวดเร็ว ไม่เป็นคราบ มี SPF 50 PA บวกบวกบวกด้วย และก็ยังมีสบู่ล้างหน้าด้วยนะคะ นี่เป็นตัว milk soap ที่ทำจากน้ำนมควาย นอกเหนือจากตัวสบู่ก้อนยังมีเจลอาบน้ำที่ฟองเยอะมากๆ และหอมกลิ่นน้ำนม ให้คุณค่าต่อผิวปรนนิบัติเราดังเจ้าหญิงแห่งบัฟฟาโลและทั้งหมดนี้ไม่ได้เอามาแจกค่ะ เอามาอวดว่านี่คือเซตของฉัน ถ้าคุณอยากจะได้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับน้ำนมควายไปใช้ คุณสามารถ search เข้าไปที่เพจของกาสรได้เลยค่ะ อ๋อหอมมากเลยทุกคน